เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพรีวิวสกิลนะครับผมตัวละครเขาเรียกว่าใหม่ล่าสุดเลยที่รับการ EZA นะครับผมนั่นก็คือกัปตันกีนิวของเรานั่นเองมาอย่างไรไม่รู้แต่ที่รู้มาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะเก่งจะโหดขนาดไหนอ๋อเออแบบแหมมันแต่มันก็น่าเล่นนะแบบมัน EZA ทีมัน EZA ทั้งทีมอ่ะเออมันก็ดูน่าเล่นดีมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม Terrifying นะครับ Planet Namek นะครับผมคีบวกสาม พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็มีบวกอีกทุกอย่างนะครับกับไอ้พวกสเปคอ่าไอ้พวกนรกอวกาศนะครับคุณก็ไปดูเองว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเพราะว่าแคทแม่งเยอะเหลือเกินทีมนี้นะครับผมเนาะโอเคมาดูที่ Passive Skill เลยนะครับก็มันตัดสินกันตรงนี้แหละเนาะว่าตัวละครหนึ่งเนี่ยจะรอดไม่รอดเนี่ยมันตัดสินที่ Passive Skill นะครับผมมาดูในส่วนของกัปตันกินิวครับร่างแรกนะเพราะว่ามีสองร่างใช่ไหมตัวละครตัวนี้ก็ Attack Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งอยู่ใน base ที่ค่อนข้างดีนะสูงให้ได้เลยนะครับทำการโจมตีซ้ำแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับเป็นตัวละครสีฟ้าด้วยแล้วก็มีตีเบิ้ลด้วยนะครับผมลด damage ที่ได้ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับแล้วก็ตัวละครที่อยู่ในแขกกีนิวกองกำลังกีนิวคีบวกหนึ่ง Attack Defense หกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสติด Critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหว้าวอันนี้คือว้าวเลยนะคือบวกเยอะมากนะครับผมไม่มั่นใจนะว่าตัวเก่ามันบวกขนาดนี้ไหมแต่อันนี้ว่ามันก็ดีแล้วนะเป็นทั้ง sup เป็นทั้ง lead ตีเบิ้ลด้วยนะครับเมื่อต้องการโจมตีด้วยคีสิบสองหรือมากกว่า Attack Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผมแล้วก็จะบวก Attack Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจำนวนกองกำลังกีนิวที่อยู่ในทีมสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็คือถ้าจัดมาครบทีมอ่ะเออก็บวกไปเลยอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ stack ค่อนข้างสูงนะเอ่อเมื่อเอ่อมีตัวละครนะครับผมที่อยู่ในแคทกัปตันกีนิวแคทกองกำลังกีนิวเนี่ย attack จะทำการโจมตีเข้าทะลุทุกสีแล้วก็มีการอย่างสูงนะครับที่จะตีซ้ำและก็เป็นท่าไม้ตายโอ้โหคือแม่งคือแบบเอาอารมณ์แบบยังไงคุณก็ต้องแบบจัดตัวกัปตันอ่าไม่ใช่กัปตันกีนิวดิกองกำลังกีนิวเนี่ยอยู่ในทีมนะครับมันโคตรจะ combo เลยผมใช้คำว่าโคตรจะ combo เลยนะครับผมแล้วก็หนึ่ง turn นะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาหรือเมื่อมีเลือดมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในตอนที่เริ่ม turn นะครับผมจะทำการลด damage ที่ด้านลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสติด critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเอ่อเฉพาะทางแล้วกันแล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะให้เล่นคู่กับทีมกองกำลังกีนิวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ โอ พี มากๆเลยนะคือแบบมันตีเบิ้ลมันตีแรงอ่ะครบเครื่องเลยนะครับผมเนาะก็ร่างแรกผมว่าโอเคนะกับโอเคแค่เฉพาะกับทีมเฉพาะทางนะผมมองว่ามันค่อนข้างดีงามนะครับเนาะไปกับทีมเฉพาะทางคือทางของกัปตันกีนิวอยู่แล้วเนาะแล้วก็ แปลงร่างใช่ไหมเปลี่ยนร่างก็คือเมื่อเลือด นะครับน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมใน turn ที่สี่มัน มันคือมันหาไม่เจอมันหมดแล้วอะนะครับเอาว่าเรามาดูอีกร่างหนึ่งเลยดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนร่างกับโกคูแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรครับผม โอเคครับมาดูเนาะหลังจากที่แปลงร่างเป็นทุยเปลี่ยนร่างเป็นโกคูแล้วเนี่ยเออสลับร่างกันแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมเนาะเงื่อนไขมันไม่มีเออช่างแม่งมาแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกัน turn ที่สี่สักอย่างหนึ่งอะเมื่อกี้เออเนี่ยผมก็คือรีเลือดนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คีบวกหนึ่ง Attack Defense บวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็มีโอกาสเกรดที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับผมก็คือ concept การตีเบิ้ลเหมือนเดิมตีเข้าทุกทุกสีไปเลยครับลด damage ที่รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับซึ่งถือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีนะครับจะบวก Attack อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมีโอกาสตี critical นะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสเกรดนะครับที่จะตีซ้ำแล้วก็เป็นท่าไม้ตายโอ้โหเดือดเดือดไปเลยครับเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตี defense บวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสหลบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวัด โอ้โหมึงยังเอาเลยอะแล้วก็เมื่อมีตัวละคร อ่าที่ชื่อ ชื่ออะไรวะไอตัวสีแดงปะเออเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรวะ เจสเหรอจีเจสหาสักอย่างนึงไอตัวสีแดงเออเพราะจำได้ว่าตอนที่เปลี่ยนร่างโกคูมันเหลืออยู่สองตัวนะครับก็มองเห็นท่าไม้ตายด้วย โอ้โห แปลงร่างดูดีนะผมใช้คำว่าแปลงร่างแล้วดูดีนะครับ เออ แปลงร่างดูดีมากแล้วก็องค์ประกอบของการที่คุณควรจะเล่นกับทีมกองกำลังกีนิวเนี่ยคือสูงมากๆเลยยิ่งถ้าเป็นร่างเนี้ยเปลี่ยนร่างได้ใช่ไหมแล้วก็เล่นกับกองกำลังกีนิวได้อะโอ้โหร่างนี้ผมให้เก่งเลยนะเพราะมีทั้งหลบมีทั้งลด damage นะครับซึ่งเยอะมากๆหลบก็เยอะนะหลบตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ยมองเห็นทำให้ตายอีกต่างหากนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมว่าเก่งครับถ้าคุณเล่นกับทีมของเขาเองนะผมย้ำเลยว่าตัวละครตัวนี้ครับ fix ทีมต้องเล่นกับทีมกองกำลังกีนิวเท่านั้นผมใช้คำนี้เลยแม่งจะโคตรเก่งเลยนะครับผมโอเคกัปตันกีนิวผมให้ผ่านนะผมพอมองว่าเป็นตัวเฉพาะทางนะผมให้ผ่านนะครับค่อนข้างดูดีมาดูลูกทีมของเขาดีกว่านะครับผม โอเคมาดูลูกทีมเนี่ยไอเนี่ยเออไอเลสไอบูเนี่ยไอสองตัวนี้แหละ เออ เนาะผมจำชื่อไม่ได้แล้วเอาว่าไอสองตัวเนี้ยนั่นแหละสักตัวหนึ่งอะที่ไปอยู่กันเนี่ยผมมองว่าแม่ง แล้วผมมีรู้สึกจะดาวลุ้งด้วยนะไอสองเวนอะไรเนี่ย <laughs> โอเคมาดูครับทำอะไรได้นะครับกองกำลังกีนิว อ่า leader skill นะครับพวกท่องนักรบอวกาศนะครับคีบวกสาม พี attack defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า passive skill ครับ attack defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่ข้างตู้เนี่ย อ่าทำการโจมตีซ้ำแล้วมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่เป็นท่าไม้ตายมีโอกาสเกรดเลยนะเพื่อนที่จะหลบการโจมตีนะครับผมแล้วก็พวกนักรบอ่าอวกาศ Special Post ที่บวกสาม Attack Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้ทำการโจมตี Attack Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นะครับเมื่อตัวละครนี้รับการโจมตีด้วยท่าไม้ตายก็จะเพิ่มโอกาสในการหลบนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่เอาเรื่องพิ้วไปไหนเนี่ยนะครับแล้วก็มีเมื่อมีตัวละครนะครับที่ชื่อว่ากีนิวก็คือกัปตันกีนิวนะครับโจมตีใน turn นั้นจะเพิ่มโอกาสหลบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนเออก่อนที่จะโดนโจมตีแล้วก็ตัวละครของเพื่อนนะครับทุกตัวนะครับ Attack Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เอาเรื่องกันจัดเนี่ยตัวแม่งผิวจะจัดเลยตัวนี้โอ้โหตัวนี้ตัวนี้น่าตัวนี้น่ากลัวนะในมุมมองผมตัวนี้ยังผิวเลยนะใช้ได้ครับให้ผ่านนะครับเอาว่ากัปตันกีนิวผ่านแล้วสองตัวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาแล้วครับกูจำลีเออผมจำลีคุมนี่ตัวเดียววะแม่งแม่งแม่งท่าตายแม่งอนาถเลยผมเลยจำได้นะครับผมเนาะเออผมจำไอ้ลีคุมได้ตัวเดียวนะครับผมก็นำอ่านาแม็กซาก้านะครับผมคีบวกสามให้พี attack defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดู passive skill นะครับผม Attack Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีโอกาส great นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะ guard all attack แล้วก็เมื่อทำการโจมตีใช่ไหมครับจะ seal ท่าไม้ตายคู่ต่อสู้ด้วยนะครับผม อ่าหลังจากที่การ์ดทำงานก็คือติด guard all attack defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะทำการโจมตีซ้ำแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับผมเมื่อทำการโจมตีเมื่อเมอร์คีกับสิบสองหรือมากกว่าเนี่ย Attack Defense บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีเนาะ Attack Defense จะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ไปตลอดเลยนะครับผมเมื่อทำการโจมตีเหมือนกันเลยครับมีกัปตันกีนิวนะครับอยู่ใน การโจมตีนั้นนะครับผม guard all attack นะครับติดแน่นอนแล้วก็โอ้โห Damage Reduction ก็คือเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนทำการโจมตีแล้วก็ stun คู่ต่อสู้ด้วยโอ้โห เฮ้ย เท่ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งที่จริงใจแม่เจ้า เนี่ยขอแค่มีกัปตันกีนิวนะเพื่อนขอแค่มีกัปตันกีนิวนะคือการ์ดติดไปเลยแล้วก็ลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเท่ากับว่าการ์ดล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ตำแหน่งแรกลด damage อีกหกสิบโอ้โห แล้วเมื่อการ์ดทำงานครับ defense บวกอีกหนึ่งร้อยแม่เจ้า อย่างเอา เฮ้ยทำไมทีมกัปตันกีนิวมันดูเก่งอย่างมันเพื่อน นอนแล้วก็ท่าไม้ตายนะครับเพิ่มพลังโจมตีหรือพลังป้องกันนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหเฮ้ยมามันทีมกัปตันกีนิวมันดูดีจังวะ นี่แค่สามตัวนะคุณอย่าลืมนะมันมี แอล อาร์ ตัวใหม่อ่ะที่ออกมาอีกอ่ะผมจำไม่ได้แล้วแต่มันมีอ่ะโอ้ ผมมองว่า buff ทีมกัปตันกีนิวแม่งดูดีเลยอ่ะคือทำไมรู้สึกมัน เนี่ยไอ้พวกลูกกระจอกนั่นเนี่ย เฮ้ยมันดูดีนะไอ้พวกเนี้ยไอ้สามหน่อเนี่ยไอ้สี่หน่อเนี่ยเฮ้ยมันดูดีนะผมว่าทีมแม่ง สำหรับผมผ่านเลยนะทีมกัปตันกีนิวดูเล่นสนุก ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันออกแบบมาค่อนข้างที่จะ support กันและกันได้ดีมากๆเลยมีทั้งหลบมีทั้งลด damage ปกป้องกัปตันกับกลายว่ากัปตันกีนิวเนี่ยก็ fade ตัวเองออกมาที่คือจริงๆต้องบอกว่ากัปตันกีนิวอ่ะร่างเนี่ยมันได้ทั้งแท้ง ทั้ง damage มันมันได้ได้ทุกช่องนะครับหนึ่ง สองได้หมด แล้วก็ลูกน้องของมันนะอีกสองตัวนั้นอ่ะก็คุณก็ไปเลือกเอาแล้วกันว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับค่อนข้างดีผมใช้คำว่ารอบนี้อ่า EZA มาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับทีมกัปตันกินิวเนี่ยผมโอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการพรีวิว EZA ทั้ง สาม ตัวละครนะครับเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับผมผมมองว่าผ่านเลยแต่เป็นทีมเฉพาะทางนะแต่เป็นทีมเฉพาะทางที่ น่าเล่นน่ะเออเป็นทีมเฉพาะทางที่น่าเล่นน่ะมันดูดูน่าเล่นขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็เหมือนเดิมครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันถ้าเกิดผมมีการแปลสกิลพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับผม